เพลงรักนี้เป็นฝันให้เธอได้รับรู้เพียงฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน
ศาสตร์ ฉันชอบเล่นไสยศาสตร์
แต่ใจของฉันจะรักเธอนั้น ลอยตัวลงนรกขึ้นสูงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว และจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวละ
Here. Thank you. ありがとうございます。 My battery バトルあバトルバトルแบตเตอรี่เข้าใจ Thank you นะคะすごいににはん日本語すごい日本語読め読め読めるた読めるたเก่งมากค่ะ Only Gamin can reading and speak 조금. But kanji, kanji, 음, kanji don't know. ありがとう、本当にありがとうございます。日本人ですか really? わあ。 Japanese F C. Beautiful, thank you, ทุกคน Thank you so much. I want 짜장면 really. Why, why today you want 짜장면 mama? Come, come in. Yes. Here I am, ทุกคน Come in here ทุกคน Today, today ทุกคน have work. ตอนนี้ working ทุกคน when finish คะ Today, today work when finish คะ If free day ทุกคนทำอะไรบ้างคะ today free five p m. <gasps> โอ้ coming soon coming soon ทุกคนสู้ๆนะคะอะไร how โอ้นักนั่งนั่งนั่งชาลี
เดี๋ยวนี้ you say เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ราคาแบตลิเธียม
ราคาเบลเทียม
ถูกลง
ถุงลง
จับต้องได้หน่อย
จะตั้งใจ
เอา you say ดีดีเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ราคาแบตลิเธียม
ราคาเบลเทียม
ถูกลง
ถูกลง
ราคาจับต้องได้หน่อย
ราคาจับต้องได้หน่อย
อืม
ราคาจับต้องได้หน่อยอะไร
แบบ same เนี่ย เนี่ยจับ
จับ
จับอย่า
อืม
ราคา you know ราคา
เออราคาราคา
อืมราคา จับ
ราคาจับ
อ่า อืมใส่มา
ราคาจ้ะ
เย่เดี๋ยวนี้ลิเธียมถูกนะครับ
잠깐 잠깐 잠깐
ใครที่จะใช้แบตอะไรลองคำนวณดูดี มันมันแพงกว่ากันแบบหลักแบบถูกมากอะตอนเนี้ย มันถูกกว่าด้วยแหละ ถ้าเอาจริงมันแทบเอ้ยมันไล่ๆกันมันไล่ๆกับแบตหลายๆอย่าง ถูกกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
찰
ถ้าเป็นแต่ก่อนไซส์นี้นะเพื่อนๆเวลาเล่นเฮลิคอปเตอร์นะ
찰
เล็กกว่านี้ครึ่งนึงอะแค่นิดเดียวก็ชิ้นเล็กๆก็หกพันแล้ว
찰
แล้วก็ถ้าช่วงที่มันฮิตก็คือแพงมาก ตอนนี้มันก็ถูกลงมาแบบแบบถูกมากแล้วอะ
อืมถูก
ใช้แบตลิเธียม
เท่าไรคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบตลิเธียม
แบลิเทียม
แบบ you speak จริงๆ แบตลิเธียม
แบลิเทียม
แรง
แรง
อืม
แบลิเทียมอะไร
อืมอร่อยขอบคุณครับงึกงึกงักงักงึกงึกงักงักเป็นงึกงักงัก
Just outside. อะไร <laughs> อันนี้ why collection จริงๆกามิน collection he I need no จริงๆ collection why collection too much โอ้โอ้แป๊บนึงนะคะแม่สวัสดีค่ะว้าวแบงค์มาเปล่า
มาอยู่อยู่ข้างในละเสื้อใครอ่ะ <coughs> ไม่ดีเลยดูดิทำมาอะไรเนี่ยไซส์เล็กมากเลย ใส่แล้วมันแน่นตัว อะไรเนี่ยหึอื้อหือ แน่นอก ตอนนี้ อกใหญ่มากนะครับผม <coughs> เสื้อเสื้อมันแน่นเกินครับ <coughs> เพื่อนๆ ใครกำลังใช้สามล้อไฟฟ้า อยู่ แล้วก็ รถพวก ไฟฟ้าล้อเล็กล้อโตต่างๆนานา ใครใช้แบตแบบเก่าอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผม เพื่อเพื่อสำหรับคนที่อยากนี่แบตลิเธียมมันกำลังถูกอยู่นะเพื่อน ใครแบตเสื่อมอยู่อะตอนเนี้ย ซื้อแบตลิเธียมใส่แป๊ดเลย คืนนี้ดูเรื่องอะไร ไม่บอกหรอก เสื้อไซส์เล็กครับ ใช่ฮะ เขาผลิตมายังไงก็ไม่รู้นะครับผมใส่แล้วมันไม่พอดีตัวนะครับ มันตะมุตะมิยังไงก็ไม่รู้ ชอบมากเลยตอนนี้คือมีแต่เสื้อแบบ รู้สึกแบบเป็นคนที่โชคดีที่สุด และ ตื่นมานี่คือมีเสื้อกางเกงให้เลือกเต็มไปหมด นี่ถ้าไม่โดน fire ไปทีนึงนี่คือยังมีกางเกงลิง ไว้ใส่ได้ถึง ปีหน้าเลยนะครับ โชคดีมาก เกิดตื่นมา ได้ มีเสื้อให้เลือกใส่ สีแป้นแลนทุกตัว แล้วก็ มีกางเกงลิงให้เลือก มีบ็อกเซอร์ อืม ขอบพระคุณมากนะครับผม ดีใจมากๆเลย ป้าก็เดินกับหมาอยู่ แม่เดินกับหมาอยู่ สั่งไฟไอเนี่ยอะไรนะ โซล่าเซลล์ <coughs> จะมาติดไอ้ทั่วไป ขิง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  รีดให้ด้วย ทำอะไรกันอยู่ ที่ใส่อยู่ไส้อะไร น่าจะผิดไส้นะครับ อ้าว อยู่ไหนวะ ไม่มีนะครับ ขอบคุณมากเลยเสื้อใครไม่รู้ เต็มเลย <coughs> ใส่สบาย รัดพุงพอดี เย็นนี้ไม่แน่เล่นน้ำนี่กี่โมงแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเผื่อถ้า คุณหญิงก็ลงเล่นน้ำเดี๋ยวเผื่อถ่ายเล่นให้ดู เขาจะฝึกขี่เจ็ตสกีอยู่นะครับ แล้วก็ลากผม ในน้ำ เพราะว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ ออกกำลังกายได้ไม่น่าเบื่อ เพราะว่า ไอเนี่ยอะไรนะ เวลาแบบว่า ออกกำลังกาย แบบปกติมันน่าเบื่อจริงๆผมต้องหากีฬาแบบเล่น มันถึงมันถึงจะไม่น่าเบื่อ เข้ามาปุ๊บหล่อเลยนะครับ ครับก็เย็นนี้ไม่แน่เนี่ยแน็กก็อาจจะขี่เจ็ตสกีเล่นหน่อย ขี่รถเล่นนะครับ ก็พาคุณกามินเขาอาจจะขับรถขับอะไรเล่นนะ ขี่เจ็ตสกีนะวนไปวนมา เห็นคุณกามินเขาบอกอยู่ว่าเขาอยากขี่เจ็ตสกีเล่น ก็คงจะลากลากรถเล่นไปมานั่นแหละ โอ้ยน่ากินจังเลย
안. 오, 잘 먹어. 오, 잘 먹어. อะไรไหม
อ่ะ กูจะลดน้ำหนักไว้ให้เหรอเนี่ย
อันนี้
ไหนๆก็งับเข้าไปแล้ว
커피
ถือว่าไม่ผิด หรือว่ากินได้ พอกินคำแรกปุ๊บอะก็คำต่อไปได้เรื่อยๆทั้งวัน ถือว่าวันนี้ยกเลิกไดเอทไปก่อน
อะไรนะ
ขอบคุณครับ อะไรอะ
ไม่ผม
เยอะผม
Yes, you กระเป๋าอันนี้กระเป๋าติด
อืม
yeah.
งอ
Why?
งออยู่ไสยศาสตร์ปะเนี่ย
차
ฮะอยู่ไสยศาสตร์ปะเนี่ย
ใจใจจับจับนะ
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์
เออ
อะไรอ่ะ
เนี่ยอยู่อยู่อยู่เนี่ยฉันชอบเล่นไสยศาสตร์ ฉันชอบเล่นไสยศาสตร์ อะไรอ่ะ
Are you why teaching teaching everything everything teaching 이상해. 이상한 것만 시키냐고. 왜 왜 맨날 이상한 것만 시키냐고. You teaching 장시만 땅터네 you 아니 알라이
เอาจะชอบปะล่ะจังซี่มันต้องถอนอ่ะ
Yeah.
เออ
Ah, but but I say, what do you mean you don't mm, don't have
อืม
have
นี่ไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้มันเลยน่ารักเลยไงเออ
찰리
You speak with you จังซี่มันต้องถอน
장시มันต้องถอน
เด้อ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 
ตะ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 
บอฮู
保护
เว้นไม่รู้เซบอฮู
保护
อ่า
โอ้ขอบคุณค่ะ保护
อืม
찰리
อ่ะ you swimming ไหมฮะเลย
Today swimming นี่นี่นี่
อืม
like finish swimming. Eat and bin eat and you you try swimming.
ไทย you you เจ็ตสกีชาลีอ้า
My approach when when go
อ้าวลืม
tomorrow
อืม
can My approach กามิน lost ลืม
อืม ฮ่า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 ลืมฮ่าฮ่าลืมฮ่าลืมลืมฮ่าลืมลืมลืมลองก็ลืมดิกูโดนด่าฮ่าลืมลืม
จริงๆอยากเร่งน้อง
เฮ้ย
อะไร
Charger
<laughs> อ้ายอ่า very sano อันนี้ไว้อันนี้อะไร In Thailand อะไรอันนี้อะไรทุกคน I I need to know จริงๆ I need to know จริงๆอันนี้อะไร Why กามินอ่ะ Maybe ทุกคน think Charlie more Kiren กามิน more Kiren ค่ะ But ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ Boss? Oh. His Majesty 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 อะไรกามิน long hair อืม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 มีทีไมทีโร่ magic superstition 부 바보 superstition spirit 마법 후 후 후 마법 후 후 후 매직 아니 아 오 와이 깽 very 깽 아, 나, 나 is just and 어, 나, 어, 오케이. 얼굴에 힘을 빼고 อ่ะ relax pace, relax pace and fast, fast move and relax นะ relax นะ and อันนี้ you you have feeling follow me please นี่ have นี่ very low, very very low. Maybe slow version very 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 ugly. Slow version. Gift hair superstation. อ่ะ อ่าอ่าเข้าใจ you so funny. ไม่ไม่ไม่กามิจังสีมันต้องทอนจังสีมันต้องทอนจังสีมันต้องทอนชาลี티셔츠 에프씨 gift 티셔츠 very very so cute. ตอนนี้กามินแฮปาโลปาโลบวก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 ปาโลบวกบวกคุคุนค่ะทุกคน love slow version. คง love slow version. มุทาโลไม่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  I think I think my image is very no. My image is ตลกตลกไม่ไม่ไม่ I don't want my character. Oh, please come back, Gamin. No, Gamin, please. No. Wake up, wake up, wake up. 잠시만 똥통. 아, if if 폼 give have 무당 무당? If 폼 give 무당?
Psychic.
Psy psychic?
กายสิทธิ์
가이야.
กายสิทธิ์
If 폼 give <gasps> my mistake. Sorry นะคะทุกคน I'm just my poem. Uh, my poem is uh 소중하다.
소중하다.
มันมีค่า
I I I like I like 소중하다. 소중하다. 프레
Precious.
아 precious. My precious. Just my precious. My precious. And and my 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 poem is and 띵띵띵 간지러 막마 and poem hey Charlie. Song 잠시만 똥턴 명 명희 명희ไม่ไม่ไม่จัง잠시만 똥턴 tonight again again ค่ะ tonight again 잠깐만 잠깐만 ทุกคน 잠깐만요. 가민 송 올라.